ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราพบกันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณถึง แปดนาฬิกานะครับกับเรื่องราวที่ผมจะพาคุณผู้ฟังไปทันสถานการณ์แล้วก็ตามติดทุกเรื่องราวแล้วก็เข้าถึงทุกแหล่งข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปว่ากัน ขอประชาสัมพันธ์กันสัก สองสาม เรื่องก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องแรกเป็นเรื่องของกิจกรรมการออกแบบการประกวดโลโก้นะครับเราคงจะได้รับฟังกันมาอยู่ตลอดแล้วในช่วงนี้นะครับการประกวดตราสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ของสถานีวิทยุกระจายเสียงเอ่อขอขออภัยครับของสถานีโทรทัศน์รัฐสภานะครับก็ประกวดนะครับเข้าไปดูที่รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับที่สามเว็บไซต์กับสองหมายเลขโทรศัพท์นะครับเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเว็บไซต์ของรัฐสภานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอพาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต นะครับของวิทยุรัฐสภาแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วีพาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต นะครับของโทรทัศน์รัฐสภานะครับแล้วก็ใครที่อยากจะทราบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็โทรศัพท์ไปได้เช่นเดียวกันนะครับที่สองหมายเลขนะครับศูนย์สอง สองสี่สี่ สองสองเก้าหกนะครับศูนย์สอง สองสี่สี่ สองสองเก้าหกแล้วก็ศูนย์สอง สองสี่สี่ สองสามศูนย์สองนะครับศูนย์สอง สองสี่สี่ สองสามศูนย์สองนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้เงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับแล้วก็ยังมีเงินรางวัลสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอีกหลายๆรางวัลด้วยอีกอ่าอีกสามรางวัลนะครับรางวัลละ สามหมื่น บาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีประกาศเอ่อเกียรติคุณอ่า ประกาศปริญญาบัตรให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคุณผู้ฟังครับไปดูคำถามในไตรมาสนี้นะครับคำถามที่สองนะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับกำหนดให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้เนี่ยนะครับได้ในหมวดใดบ้างระหว่างหมวดสามนะครับที่ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทยนะครับหมวดสามสิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทยหรือว่าจะเป็นหมวดที่ห้านะครับที่ว่าด้วยแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับหมวดที่ห้าแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับหรือว่าตัดสินใจดีๆนะครับมีคอควายด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับหมวดที่สามและหมวดที่ห้าเลยนะครับคอควายคือถูกทั้งสองข้อคือหมวดที่สามก็ได้แล้วก็หมวดที่ห้าก็ได้คือได้ทั้งสิทธิเสรีภาพของชนชาวไทยแล้วก็ได้ทั้งแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะครับใครที่มีรัฐธรรมนูญอยู่ในมือนะครับก็ไปเปิดดูกันได้นะครับยากขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเหมือนเดิมนะครับส่งจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้นะครับถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับส่งมาที่รายการทันสถานการณ์นะครับ วิทยุรัฐสภาถนนอู่ทองในเขตดุสิตกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการทันสถานการณ์วิทยุรัฐสภาถนนอู่ทองในเขตดุสิตกรุงเทพหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ นะครับคำถามนี้เนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนศกนี้เท่านั้นนะครับภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนศกนี้เท่านั้นรางวัลรอบนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตห้าสิบตัวแล้วก็รวมไปถึงมีเสื้อโปโลด้วยนะครับห้าสิบตัวด้วยกันแต่ว่าอันดับแรกคุณฟังต้องตอบให้ถูกก่อนนะครับตอบให้ถูกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการจับสลากนะครับแล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตรางวัลที่หนึ่งนะเสื้อแจ็คเก็ตเป็นรางวัลที่หนึ่ง ห้าสิบตัวด้วยกันจะให้ไปแล้วก็ส่วนรางวัลที่สองเนี่ยเล็กลงมาหน่อยนะครับเป็นเสื้อโปโลอีกห้าสิบตัวก็แล้วกันนะครับก็เป็นของรางวัลส่วนรอบที่แล้วรอสักนิดหนึ่งนะครับกระบวนการการจับสลากอยู่ในขั้นตอนตอนนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวจะรีบจัดส่งไปให้สำหรับผู้ที่ตอบคำถามเข้ามาถูกต้องนะครับมีอีกเรื่องนึงมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันอีกนิดนึงนะครับเรื่องต้องแจ้งก่อนนะครับการไฟฟ้านครหลวงเขตสามเสนเนี่ยนะครับจะงดจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งอาคารเครื่องส่งสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับในวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนเนี่ยนะครับที่จะถึงนี้แหละนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมง สิบห้านาฬิกานะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ผลกระทบนะครับจะทำให้การส่งกระจายเสียงในเครือข่ายของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับรวมไปถึงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ด้วยเนี่ยนะครับอาจจะไม่สามารถรับฟังได้ในช่วงเวลานั้นนะครับประมาณ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะครับแต่ว่าเครือข่ายต่างจังหวัดตามปกติเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับฟังได้ตามปกตินะครับนี่ก็เป็นสามเรื่องหลักๆนะครับที่ต้องเรียนให้คุณฟังได้รับทราบกันไว้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องโลโก้นะครับคุณฟังเหลือเวลาประมาณสักไม่หนึ่งเดือนเศษๆแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะครับใครมี ความคิดสร้างสรรค์นะครับมีประเด็นมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะออกแบบเนี่ยนะครับไปดูกันได้มีทั้งเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทรวมไปถึง ในส่วนของการที่เรียกว่าประกาศเกียรติคุณด้วยนะครับเป็นวันชีวิตเลยแหละนะครับอยู่ไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะครับไม่ได้มีการประกวดกันบ่อยๆนะครับอ่ะสามเรื่องราวหลักๆที่นำมาฝากกัน กลับเข้ามาครับคุณผู้ฟังสัปดาห์นี้คงจะเน้นหนักมาให้ความสำคัญตามติดสถานการณ์ที่รัฐสภากันมากพอสมควรนะครับเรื่องราวช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์นี้แน่นอนว่าการพิจารณานะครับในส่วนของชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่พิจารณานะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงสักกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเดี๋ยวรายการทันสถานการณ์คงจะได้นำเสนอแต่วันนี้ วันนี้วันจันทร์นะครับคุณผู้ฟังครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีเรื่องสำคัญในส่วนของกรรมาธิการวิสามัญสามคณะนะครับเรียกว่าสามคณะที่พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างที่เอ่อไม่ว่าเป็นคณะที่พิจารณาร่างแก้ไขกลุ่มมาตราที่เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมาธิการที่พิจารณาร่างแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งคณะนะครับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขที่เกี่ยวข้องกับมาตราหกสิบแปดสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญและสองสามเจ็ดเรื่องของการติดตัดสิทธิทางการเมืองการยุบพรรคทางการเมืองเนี่ยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณฟังไปตามติดนะครับในคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดและสองสามเจ็ดเพราะว่าต้องใช้ภาษาที่เรียกว่าเข้าสู่ช่วงของโค้งสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ฟังคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่ว่าอยู่ในกระบวนการของการที่เดี๋ยวจะเชิญในส่วนของผู้ที่ขอแปรยติเนี่ยนะครับเข้ามาชี้แจง เรียกว่าเป็นหลักหลักร้อยคนเหมือนกันนะครับน่าจะใช้เวลากันพอสมควรแต่ว่าในส่วนของทางกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้แก้ไขโดยเฉพาะยิ่งมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ที่ว่าด้วยเรื่องของสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเดี๋ยวสาระสำคัญในการแก้ไขของทางกรรมาธิการจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับรวมไปถึงบรรยากาศในช่วงตลอดสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาในการประชุม เจ็ดแปด ครั้งด้วยกันเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปร่วมพูดคุยกับท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนนทบุรีนะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตราที่หกสิบแปดและสองสามเจ็ดนะครับท่านสวดิเรกถึงฝั่งอยู่กับผมสวัสดีครับท่านดิเรกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านดิเรกครับอันดับแรกตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับเรื่องของคณะกรรมาธิการที่ที่แก้ไขตอนนี้อยากจะให้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยการพิจารณาของทางกรรมาธิการมีสาระสำคัญเป็นอย่างไรบ้างครับท่านดิเรกครับ
ครับก็ ในในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มาตรา หกสิบแปด เนี่ยคณะกรรมาธิการก็ได้แก้ไข แก้ไขเพิ่มเติมไปจากร่างร่างเดิมเนี่ย
ครับ
นิดหน่อยครับนะครับส่วนที่แก้ไขก็คือว่าที่เราเสนอไว้ว่าการยื่นคำร้องนั้นให้ไปร้องผ่านอัยการสูงสุดนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คณะกรรมการคณะกรรมาธิการเราได้แก้ไขเพิ่มเติมโดยกำหนดเวลาให้อัยการสูงสุด
ครับ
เป็นผู้ปฏิบัติคือหมายความว่าอัยการสูงสุดจะต้องปฏิบัติให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวัน
อืมครับครับ
นะครับ ถ้าไม่เสร็จในสามสิบวันเนี่ยผู้ร้องก็ให้ยื่นร้องโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
อันนี้ก็หมายความว่าถ้าไม่เสร็จในสามสิบวันก็ผู้ร้องก็ร้องโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาในส่วนนี้ไปเลย
ครับ อืมครับครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราได้คณะกรรมการได้แก้ไขเพิ่มเติมไปนะครับ
ครับ ครับครับครับท่านดิเรกครับก่อนหน้านี้ผมย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับในการประชุมในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับช่วงต้นๆถึงกลางๆได้มีการเรียนเชิญในส่วนของทางผู้ที่ร้องยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นด้วยใช่ไหมฮะอยากจะให้เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับท่านดิเรกฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็เมื่อแรกทีเดียวเนี่ยเราให้ผู้ร้องเนี่ยนะครับ
ครับ
มาชี้แจงในที่ประชุมให้คณะกรรมาธิการฟังว่าเหตุผลกับสาเหตุของการร้องนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เป็นเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็ตีความไปตามตามที่ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เขาก็ตีความว่าการที่เรายื่นแก้ไขมาตราหกสิบแปดนั้นเนี่ย
ครับ
มันไปเป็นมันไปเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อืม
ที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้ได้รับฟังคำชี้แจงของเขาแล้วเขาก็พูดย้อนไปเรื่องเก่าเรื่องอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
อือฮึ ครับ
ในที่สุดกรรมาธิการก็ได้ท้วงว่า มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดย
อืม
การเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เพราะวรรคหนึ่งเราเขียนไว้ชัดเจน
อืม
นะผู้ใดจะมาล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นเนี่ยมิได้มันชัดเจนนะนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราวรรคสองเราเขียนต่อไว้ว่าการยื่นร้องเนี่ยก็ให้ไปร้องผ่านอัยการสูงสุด
ครับ
นะฮะ ซึ่งมันเป็นไปตามเจตนาเดิมที่
อืม
ที่ร่างรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดนี้
ครับ
นะครับผู้ร่างเดิมนั้นเนี่ยก็ได้พูดคุยกันตรงนี้เยอะ
อืม
และบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าเหตุผลก็ต้องการที่จะให้อัยการสูงสุดนั้นได้เป็นผู้ไตร่ตรอง
อือฮึ ครับ
นะครับเป็นผู้ไตร่ตรองแล้วก็ผ่านขั้นตอนตรงนี้มาให้อัยการสูงสุดให้ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเจตนารมณ์เดิมเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้
ครับ
และเราก็มาอ่านรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด
ครับ
ซึ่งมันก็ชัดเจน
ครับ
ก็ออกมาเนี่ยตรงตามที่เจตนา ของผู้ร่างได้กำหนดเอาไว้ทุกประการ
ครับ ครับ
ที่บังเอิญปัญหามันมาเกิดตอนที่ รัฐบาลขอแก้มาตราสองเก้าหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ มาถูกผู้ร้องร้อง และศาลรัฐธรรมนูญก็ไปตีความในมาตราหกสิบแปดนี้ว่า
ครับ
การยื่นนั้นสามารถยื่นคำร้อง ได้สองทาง
อืม
ยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงก็ได้
ครับ
ซึ่งเวลานั้นเนี่ย มันก็มีคนทักท้วงกันในสภาเยอะผม
อือฮึ
ผมคนหนึ่งที่เป็นคนอภิปรายและก็ทักท้วงว่า
อืม
การตีความอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ไม่ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่เขียนเอาไว้
ครับ ครับ
และก็ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างร่างเอาไว้
อืม
แล้วก็ผมอ่านยังไงมันก็ก็ต้องไปผ่านอัยการสูงสุดมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นปัญหากันขึ้นมา
อือฮึ อืม
ทีนี้พอหลังจากที่เรา ได้พยายาม ชี้นำรัฐบาลให้รัฐบาลได้แก้รัฐธรรมนูญ รายมาตราตามแนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำให้เนี่ย
ครับ
ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทในการที่จะพยายามทำให้รัฐบาลเดินตามนี้นะครับ
อือฮึครับ ครับ
ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนี้
ครับ
และก็โดยอาศัยแนวทางที่คณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งผมเป็นประธานทำเอาไว้
ครับ ครับ
ในหกประเด็นนี้
ครับ
เพราะนั้นท่านจะเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้นะครับมันอยู่ในหกประเด็นที่เราเสนอเอาไว้
อืม
ตอนทำสมานฉันท์ทั้งสิ้นเลย
อืม
ก็มามีมาตราหกสิบแปดนี้เท่านั้นแหละครับ
ครับ
ที่มันเกิดประเด็นขัดแย้งในสองเก้าหนึ่ง
อืม
เราก็เลยเจตนาของเราเนี่ยก็คือแก้เสียให้มันชัดเจน
อืม
ไม่ต้องไปนั่งเถียงกันอีกว่า ว่าพออ่านรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าส่งได้สองทางสามทางอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็เลยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าให้ไปผ่านอัยการสูงสุด
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วเวลานี้ คณะกรรมาธิการก็พิจารณากันอย่างละเอียดแล้วก็เลยบอกว่า อัยการสูงสุด
ครับ
ควรจะต้องมีเวลาให้เขา
อืม
เพราะว่าผู้ร้องที่เราเชิญมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาก็เคยยื่นผ่านอัยการสูงสุดมาแล้ว
อืม
แต่อัยการสูงสุดสามเดือนแล้วไม่ได้ทำงานเขาว่างั้นนะ
ครับ ครับ
เขาว่าอัยการสูงสุดเนี่ยไปเอาเรื่องเก็บไว้
อือฮึ
วันที่เราเชิญเขามาเนี่ย
ครับ
เราก็โอเห็นตรงนี้ว่าเราก็อุดรอยรั่วซะให้หมด
อืม
เพราะนั้นเมื่อเขายื่นมาสามเดือนแล้วอัยการยังไม่ได้ทำงานเนี่ยหรือว่าอัยการยังไม่พิจารณาเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ควรกำหนดเวลาให้กับอัยการเขาเสีย
อืม อืม
ซึ่งคณะกรรมการเห็นพ้องหมดนะฮะ
ครับ
ว่าต้องกำหนดเวลาให้อัยการสูงสุดพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
ให้อัยการสูงสุดพิจารณามาเลยว่า ในสามสิบวันเนี่ยท่านจะต้องเสนอความเห็นมาเลยว่า ว่า
อืม
ขัดหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะแย้งหรือไม่แย้งล้มล้างการปกครองหรือไม่ล้มล้างฟันธงมาเลย
อืม อืม
นะครับมันจะได้จบไปและก็อัยการสูงสุดก็จะเป็นตัวช่วย
ครับ
กลั่นกรองช่วยแบ่งเบาภาระช่วยทำความ ความจริงให้ปรากฏเพราะอัยการสูงสุดก็คือทนายของแผ่นดินอยู่แล้วที่จะต้องสืบหาความเป็นจริงทั้งหมดทั้งปวง
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องการให้มันกระจ่างอย่างนี้แหละครับ
ครับ
ก็เลยเขียนกันขึ้นมาให้ชัดเจน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมาตราหกสิบแปดเนี่ย
ครับ
เราไม่อยากให้ตีความกันไปคนละทิศคนละทางอีก
ครับ
เพราะถ้าตีความไปคนละทิศคนละทางความขัดแย้งในบ้านเมืองเรามันไม่จบสิ้นหรอกครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับ ก็ตีความเข้าข้างเข้าประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเกินไปหมด
ครับ
แม้ว่าตัวหนังสือจะเขียนไว้อย่างนี้
อือฮึ
แต่เวลาตีความก็ตีความเข้าไปสู่ความคิดของตัวเองตีความเข้าไปสู่ประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
และมันก็กลายเป็นการตีความที่ทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในสังคม
ครับ
ซึ่งมันเป็นปัญหาสำคัญของชาติมากๆเลยผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม ครับ ครับ
นะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า
ครับ
เพราะว่า อ่ามันมันทำให้เป็น มันทำให้เกิดความเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ความขัดแย้งมันลุกลามและบานปลายไปเรื่อยๆท่านคงจำได้นะครับว่า
อืม อืม ครับครับ
ตอนที่ผมเป็นประธานสมานฉันท์นั้นเนี่ย
ครับ ครับ
กว่าผมจะทำความคิดของคนทั้งสองสีเข้ามา
อืม
รวมกันได้เนี่ย เราต้องไปสร้างปรัชญาขึ้นมาอันหนึ่งก็คือ
ครับ
ถ้าความเป็นธรรมไม่มีความสามัคคีมันจะเกิดขึ้นในชาติไม่ได้
อืม
แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยจับ
ครับ
จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายยอมกันมาออกเป็นข้อตกลงเป็นมติออกมาเป็นเล่มที่เราเสนอรัฐบาลไป
อือฮึ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยการตีความของของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตีความแล้วมันขัดแย้งกัน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ตีความเอาประโยชน์ใส่ส่วนตัวกัน
อืม
นะครับ
ครับ
คุณเอกรัฐครับมันมีอันหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า เราเขียนกฎหมายมานะครับเราบอกว่าคนไทยทุกคนต้องรู้กฎหมายเพราะเราเขียนกฎหมายออกมาแล้ว
ครับ
เวลามันเกิดความผิดขึ้นมาคนก็ต้องถูก ลงโทษใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็บอกว่าคนไทยทุกคนต้องรู้กฎหมาย
ครับ
นะครับจริงครับโดยหลักแล้วมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ท่านลองไปอ่านกฎหมายดูสิครับ
อืม
นะกฎหมายที่เขียนมาเนี่ยหลายๆมาตราอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
อ่านแล้วก็ตีความไม่ออก
ครับ
แล้วเราบอกว่าคนไทยทุกคนต้องรู้กฎหมายขนาดคนเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาอ่านแล้วมันยังไม่รู้เรื่องอ่านแล้วตีความขัดแย้งกันอ่านแล้วทะเลาะกัน
ครับ
ถามว่าคนไทยทั้งประเทศเขาจะรู้ไหมครับกฎหมาย
อืม
นั่นกฎหมายเนี่ยเขียนต้องชัดเจน
ครับ
เขียนแล้วคนไทยอ่านภาษาไทยต้องอ่านออกแล้วรู้เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เขียนแล้วเป็นภาษาไทยแล้วภาษาไทยต้องแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่ง
ครับ
ผมว่าถ้าอย่างนี้มันขัดแย้งกันไม่มีจบหรอกครับ
อืม ครับ ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เองเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องแก้มาตราหกสิบแปด
ครับ
เราไม่มีเจตนาอื่นเลย
ครับ
เราต้องการแก้ให้ชัดเจนเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ ท่านดิเรกครับ ผมขออนุญาตเรียนถามต่อนิดหนึ่งนะครับ
นะฮะครับ
ประเด็นที่ในการให้อัยการสูงสุดดำเนินการเนี่ยกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันถูกต้องไหมฮะ สามสิบ วันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ทีนี้หลายคนน่าจะเป็น น่าจะเป็นความกังวลหรือว่าเป็นเหตุผลที่หลายคนกังวลรวมไปถึงกรรมาธิการเสียงข้างน้อยด้วยรวมไปถึงผู้ที่อาจจะแปรยติด้วยเนี่ยนะครับ ก็คือประเด็นที่ว่าแม้ว่าอัยการเนี่ยนะครับอัยการสูงสุดจะเป็นองค์กรอิสระก็จริงแต่ว่าเรื่องของการที่สามารถที่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในบอร์ดของวิรัฐวิสาหกิจต่างๆนู่นนั่นนี่ได้
ครับ
ซึ่งหลายคนกังวลเหมือนกันว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์กับทางรัฐบาลเนี่ยหลายคนกังวลเนี่ยนะครับตรงนี้ได้มีการชี้แจงไหมครับได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจเหตุผลต่างๆตรงนี้ไหมว่าบทบาทของอัยการสูงสุดที่หลายคนกังวลเนี่ยได้มีการพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจกันอย่างไรบ้างครับท่านท่านดิเรกฮะ
ครับ เรื่องนี้ในเบื้องต้นก็มีคนพูดถึงอยู่แต่ตอนหลังเนี่ยก็หยุดพูด
อืม ครับ อืม
เหตุผลก็คือว่าเราต้องยอมรับในภารกิจหน้าที่ของในแต่ละองค์กร
อืม
ทุกคนมีจิตสำนึก ทุกคนมีความตั้งใจมีเจตนารมณ์ที่จะทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
การที่เราไปคิดอย่างนั้นหมายความว่าเราคิดมากเกินเหตุไป
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ ถูกยึดโยงโดยใครหรือทำอะไรที่มันไม่เป็นธรรมแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังมีกระบวนการอีกหลายกระบวนการที่จะต้องดำเนินการกับอัยการสูงสุด
อืม
อัยการสูงสุดเขารับหน้าที่นี้เชื่อผมเถอะครับ
ครับ
เขาไม่กล้าที่จะตะแบงออกไปนอกกรอบหรอก
อืม
เชื่อผมเถอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาตะแบงออกไปนอกกรอบเนี่ยเขาเองก็จะต้องถูกร้องเรียนไปยังปปชพิจารณา
อือฮึ
อีกเหมือนกันมันยึดโยงกันอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรแต่ละองค์กรในกระบวนการของประชาธิปไตยนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่หนึ่งที่จะต้องช่วยกันทำก็คือส่งเสริมให้องค์กรทุกองค์กรรวมทั้งองค์กร ของกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับ
อืม ครับครับ
ต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความเที่ยงตรงยึดหลักความเป็นธรรมของสังคมเป็นหลัก
ครับ
ยึดหลักของกฎหมายเป็นหลัก เพราะระบบนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องย้ำกันอยู่เสมอ
อืม
นะฮะ
ครับ
เราอย่าไปแก้ ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่า
ครับ
หลักการเราต้องยึดเอาไว้หลักของประชาธิปไตยเราต้องยึดเอาไว้หลักกฎหมายเราต้องยึดเอาไว้
อืม
แล้วเราแก้คนปรับคนมาหาหลัก
ครับ
เราอย่าเอาหลักไปหาคน
ครับ
นะครับที่เขากังวลกันว่าเดี๋ยวอัยการสูงสุดนั้นรัฐบาลตั้งไปเป็นบอร์ดตรงนั้นได้บอร์ดตรงนี้ได้
อืม
ก็จะเกิดความเกรงใจกันเนี่ย
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะมีปัญหาว่าจะต้องไปช่วย
ครับ
ถ้าอัยการสูงสุดทำอย่างนั้นคนที่จะเดือดร้อนคืออัยการสูงสุดเอง
อืม
สังคมจะเล่นงานเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมให้ทุกองค์กรนั้นยืนอยู่ด้วยความเป็นธรรมให้ได้
ครับ ครับ
และสำนึกในหน้าที่ของทุกหน้าที่ให้ได้นี่คือการแก้ที่ถูกต้อง
อือฮึ อืม
ไม่ใช่เพราะกลัวคิดกลัวคนนี้จะเป็นอย่างนี้กลัวคนนั้นจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
กลัวก็เลยรวมอำนาจไว้อยู่กับคนเพียงคนเดียวหรือว่าองค์กรเดียวกลุ่มเดียวไปเลยเพราะกลัวไงครับ
ๆอืม ครับ
ไม่ใช่
ครับ
กระบวนการประชาธิปไตยเราต้องเอาหลักปักของมันไว้
ครับ
สอนคนวิ่งเข้าหาหลัก
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็สอนคนให้มีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรง
อือฮึ
แล้วก็สร้างระบบนิติรัฐนิติธรรมให้ชัดเจน
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นเชื่อผมเถอะครับว่าไม่มีใครเข้าตำแหน่งมาเสี่ยงหรอกครับ
ครับ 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 ครับ
ผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยผมไม่ยอมให้ใครมาสั่งผมได้
อืม ครับ
ผมกลัวหน้าที่ผมผมกลัวตำแหน่งผมจะเสียหายนะฮะผมกลัวผมจะถูกสอบสวนผมกลัวผมจะถูกไล่ออกจากราชการเห็นไหมฮะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
เขาก็มีความกลัวกันอยู่เพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลหรอกครับ
ครับ ครับ เอาละครับ นี่เป็นประเด็นของมาตรา
นะ
หกสิบแปด ซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจน มีการแก้ไขของกรรมาธิการนิดหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไปอีกมาตราหนึ่งไป
ครับครับ
สองสามเจ็ด ครับ ท่านดิเรกครับ เป็นยังไงครับ บ้าน เอ่อ มาตรา สองสามเจ็ด ฮะ
สองสามเจ็ดเวลานี้เนี่ยฮะตั้งเราประชุมกันมาแปดครั้งเนี่ยเจ็ดแปดครั้งเนี่ยนะครับผมเรียนท่านตรงๆเลยว่าสองสามเจ็ดนั้นคนท้วงติงน้อยมากเลย
ครับ อือฮึ ครับ อืม
เห็นด้วยกันทั้งส่วนใหญ่
ครับ
นะครับและเป็นประเด็นที่ไม่ได้เถียงกันเลย
อืม
ในมาตราสองสามเจ็ด
ครับ
นะฮะหกสิบแปดนี่เถียงทุกประเด็นนะฮะแต่สองสามเจ็ดนี่แทบไม่ได้เถียงกันเลย
อืม อือฮึ
มาเถียงกันอยู่นิดเดียวตรงที่ไปเพิ่มมาตราห้าว่า
อืม
คนที่ถูกมาตราสองสามเจ็ดลงโทษไปแล้วเนี่ยเขาคืนสิทธิ์ให้
ครับ อืม
คืนสิทธิ์ให้ก็คือหมายความว่าให้เป็นเสมือนหนึ่งคนที่ไม่เคยกระทำความผิดก็คือคืนสิทธิ์ให้กับเขา
อืม ครับ
นะฮะคืนสิทธิ์นี่หมายความว่าเอ่อไม่ใช่เพราะคนพวกนี้
ครับ
หลุดพ้นไปหมดแล้วล่ะ
แม้แม้ว่าจะพ้นไปแล้วก็ตาม
นะฮะ
ครับ
ฮะแต่ว่าเขาเขียนไว้ว่าคืนสิทธิ์ให้ก็หมายความว่าเสมือนหนึ่งไม่เคยถูกต้องโทษว่างั้นเถอะ
อา อืม อืม ครับครับ
นะฮะ
ครับ
ก็มีการเถียงกันตรงนี้หน่อยนะฮะซึ่งทางคณะกรรมาธิการซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็บอกว่า
อืม อืม
เมื่อแก้สองสามเจ็ดแล้วตรงนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้อย่าไปอย่าไปคืนสิทธิ์ที่เข้าไปเลย
อือฮึ ครับ
ก็มีการถกเถียงกัน
อืม
นะครับหน่อยก็ไม่มากผู้อภิปรายก็ไม่มาก
ครับ อืม
ในที่สุดก็สรุปไปเป็นมติว่าก็ยังคงเอาไว้ก็คือคนที่ถูกลงโทษไปแล้วก็
อือฮึ
เขาก็เสมือนหนึ่งไม่ถูกลงโทษ
อืม
นี่มาตราสองสามเจ็ดมาตราสองสามเจ็ดนั้นเนี่ยจบเร็วมากเลยครับ
อืม
จบเร็วมากเลยตอนนี้นะครับวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี้ย
ครับ ครับ
ผมก็นัดนัดอ่า ผู้แปรยติ
ผู้แปรญัตติ ครับ
ผู้แปรยติมาร่วมในการที่จะชี้แจงอะไรต่างที่จะแปรยติเนี่ยโดยเชิญเป็นกลุ่มมาเลย
อืม ครับ
เราได้แยกกลุ่มมาไว้หมดแล้วว่ากลุ่มแก้ไขกลุ่มไหนที่เหมือนกันเราเชิญทีเดียวเลยนะฮะ
อะฮะ อืม
ก็จะทำสามวันเนี่ยให้จบ
ครับ
ให้จบแล้วก็ส่วนท่านใดจะสงวนคำแปรยติไว้อภิปรายในสภา
ครับ
ก็ทำได้เต็มที่เราให้สิทธิ์เต็มที่
อือฮึ ครับ
เพราะเราต้องการให้ความจริงเนี่ยมันถูกเปิดเผย
อืม
ถูกแผ่ออกไปให้สังคมทุกคนเขาได้ช่วยกันพิจารณา
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สามวันเนี่ย ผมคิดว่า ผู้แปรยติเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะครับ
นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารายแต่ว่ามันมีบางรายที่เขาเสนอสองคนสามคน
ครับ ฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในประเด็นเดียวกันแต่รวมแล้วถ้าคิดเป็นคนก็สองร้อยกว่าคนนิดๆแต่ถ้าคิดเป็นรายก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราย
ครับครับ อืม อืมครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราจะให้เสร็จในสามวันเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
เพื่อจะให้เขาได้ สงวนคำแปล
ครับ
แล้วก็ได้แปลอภิปรายในวาระสองให้เต็มที่
อืม
นะครับ
ครับครับ
ซึ่งผมเชื่อว่า วันที่ห้าที่หกที่เจ็ดนั้นเนี่ยก็คงจะมีคน
อือฮึ
ไม่ได้มาชี้แจงเยอะนะฮะ
ครับ
เพราะว่าในประเด็นที่เราแก้มาตราหกสิบแปดเป็นว่าอัยการต้องทำให้เสร็จในสามสิบวันเนี่ย
อืม
มันก็ไปตรงกับเขาที่เขาแปรยติไปเยอะมากเลย
อืม
นะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าสามวันเนี่ยน่าจะพอเราจะประชุมกันทั้งวันเลยครับ
อืม ครับห้า
สามวันเนี่ยนะฮะเราจะ
กับหกกับเจ็ด มิถุนายนนะครับ ท่านดิเรกฮะ
นะครับห้าหกเจ็ดครับสามวันครับ
ครับ ครับ ผมก็ขออนุญาตเรียนถามต่ออีกประเด็นหนึ่ง น่าจะเป็นประเด็นท้ายแล้วนะครับ ท่านดิเรกครับ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะครับ
ครับครับ
ในส่วนของทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของคำร้อง เรื่องของมาตรา หกสิบแปด ตรงนี้ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางกรรมาธิการได้มีการพูดคุยกันในประเด็นนี้บ้างน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างฮะ ท่านดิเรกฮะ
ในกรรมาธิการจริงๆเรายังไม่ได้คุยกันถึงเรื่อง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเลย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะเราจะไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะต้องตรงนั้นแต่ว่า
อืม
ผมได้เคยให้สัมภาษณ์ กับทางสื่อไปว่า
ครับ
ตัวผมเองเนี่ย
อืม
ผมมีความมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องชี้ออกมาในทางที่ถูกต้องก็คือในทางที่ที่เป็นไปอย่างที่เราได้พูดนะฮะ
อืม ครับ
คือผมมั่นใจว่า มันไม่ใช่กระบวนการที่จะไปล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
อันนี้ชัดเจน
ครับ
ศาลคงศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะชี้ออกมาเนี่ยเป็นไปตามที่เราได้คาดหวังผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าเราเราดูแล้วตัวหนังสือไม่มีอย่างอื่นเลย
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็จะไปมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาว่า
อือฮึ
ว่ามีข่าวออกมาว่าการแก้มาตราหกสิบแปดเนี่ยไปเป็นการตัดสิทธิ์ของประชาชน
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเรื่องว่าไปตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์ผมว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการตัดสิทธิ์
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัติเขาในการพิจารณากฎหมายและออกกฎหมายแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการตัดสิทธิ์
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าให้ไปยื่นผ่านอัยการสูงสุด
อืม
เท่านั้นเองสิทธิเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเคยอธิบายไว้ว่า อัยการเนี่ยนะครับเขามีสำนักงานอยู่ทั่วประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
ครับ
นะฮะครบทุกจังหวัดของประเทศไทย
ครับ
มากกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะบางแห่งก็มีสาขาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ยื่นผ่านอัยการสูงสุดนั้นเนี่ยประชาชนทั้งประเทศเนี่ยยื่นผ่านสำนักงานอัยการที่จังหวัดก็ได้
ครับ ครับ
มันเป็นการอำนวยความสะดวกพื้นที่ด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ต้องนั่งรถมายื่นกับศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องนั่งรถมายื่นกับอัยการสูงสุดที่ส่วนกลางอย่างเดียว
อืม ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
มันไม่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาสามารถยื่นผ่านจังหวัดต่างๆได้โดยเรียนอัยการสูงสุดแล้วก็เขาส่งเรื่องให้อัยการจังหวัดอัยการจังหวัดก็ส่งหนังสือเข้าสำนักงานอัยการสูงสุดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวก็ถึงอัยการสูงสุดแล้ว
ครับ อืมครับ ครับ
มันยังเป็นการอำนวยความสะดวกมากขึ้นโดยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นผมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การตัดสิทธิ์
ครับ
นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่การตัดสิทธิ์เชื่อเชื่อเถอะครับครับ
กับการประชุม ครับนัดสุดท้ายก็คือเป็นที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด สำหรับผู้ที่แปรยตินะครับท่านดิเรกครับ แล้ววันนี้เราพอมองเห็นภาพทั้งเรื่องของการ
ครับ เราเราเชิญสื่อเข้ารับฟังนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เราจะเปิดโอเพ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นห้าหกเจ็ดเนี่ยผมก็ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านเข้าร่วมรับฟังครับ
อือฮึ ครับ ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนนทบุรีในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด และ สองสามเจ็ด นะครับที่ร่วมให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณมากครับท่านสวดิเรกครับ
ครับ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 
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณฟังครับก็เป็นการเปิดสัปดาห์ด้วยการตามสถานการณ์ที่คณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา หกสิบแปด แล้วก็ สองสามเจ็ด นะครับยังเหลืออีกสองคณะนะครับมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับเรื่องของกลุ่มที่มาของสมาชิกวุฒิสภารวมไปถึงกรรมาธิการวิสามัญให้อำนาจกระทรวงการคลังนะครับกู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านด้วยเดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสที่จะนำเสนอในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของทั้ง สามสี่ คณะนี้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคุณผู้ฟังช่วงปลายสัปดาห์นะครับพุธพฤหัสศุกร์ตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับเรื่องของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับงบประมาณปี ห้าเจ็ด นะครับติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้รายการทันสถานการณ์นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกับผมเอกรัฐ ตะเคียนนุชนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ